ดีป่าลุงพอกับช่องน้องเซลแหละ
เอาไปอีกแล้ว
ระบอ
สบายดีไหมหรือบ่ทันละอันนั้นซ้ำดุด
ก็บ่ได้บันทึก
สบายดีป่าลุง
อืมสบายด
เดี๋ยวขึ้นก่อน
ี
อ๋อก็บ่ได้กดออกได้สบายดีไหมก็ได้
สบายดี เปิดแฟลชแน่ ลูกเคยเบิ่งเงาของมันเห็นสุคนเลยลูก
เห็นแต่ สาวๆนั่นแหละบ่ต้องปินมาหาน้องดอกมันเหลื่อมตา มีหยังกินน้องสลา
ตามมาคุง
สุกแล้วสำนัยาวใหม่หลาย ตำบักหุ่งกินตอนแลง ไปเก็บแล้วแม่ผักกฐินออก เต็มต้นอยู่ มาสิไปเก็บให้มาบ่หำ
เอานี่
มาบ่หำสิไปเก็บให้
เอาจังไดปิ่ง
ก็สิเบิ่งเองดอก บ่กินผักเนาะมันจะค่ำแล้ว
ลุงใจหัวมีผักกินกับมันบ่สู้
นี่มาเอา
ก็เก๊กก็กะก็เก๊กก็กะ
อันนั้นก็สิเป็นต้มไข่กับต้มหอยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาบอกลานะ
โอ้โหไปได้หันแล้วบ่ ป้าไปหาไอ้แม่ปะ
วันนี้นะคะสาวโชว์ฝีมือตำส้มตำนะคะ
โอ้ยเถื่อแค่เงา หมวกมาใส่หมวกนะ
โอ้ย ขออนุญาตเด้อน้องวินนี่เอ้ย
ไปนะคะ
โอ้เย็นนะที่ทางนอกนี่ป้าน่ะสิ
ปลาแดกอะไรทำไมเหม็นจุจุ
ป้าน่ะสิป้ากันไปบุญขี่รถไปพอดีหน้าแตกหน้าลาย
อืม
ไม่ไปหรอกไปแต่ก็ใกล้ๆนี่แหละนะคะ
หนูไปค่ะ
ว่าแดนก็เอานะสิไปแล้วนะ
ไปที่กับสาวเอ๋ย
ให้ลุงฮิปพาไปขี่รถใหญ่
ไปหิ้วข่อยนี่ ข่อยจะไปอยู่ กูไปนะบ่ประดามกับสิไปไปจ้า นะ
อืม
ตาหนูอยู่สัก
ไปลักไก่ๆคุณได้ไหม
ไปลักไข่ไก่ไม่ติง ไปลักไข่ไก่ลุงฮิป
หลักไก่ๆตรงที่บ่ ประกาศขายไก่ในร้อยไก่เพียบไข่เพียบนะคะตอนนี้มีอยู่ประมาณสาวแตะ
ยี่สิบแตะจ้า
ยี่สิบแตะ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ทาง Facebook
เฟซบุ๊กเจ๊ติ๋ง
สาวนวลสูงสาวเอื้อยนะคะ
สาวเอื้อแล้วก็สาวโนนสูงน้องมึนนี่
น
น้องมันนี่
น้องสาวหล่ะ
ไม่ใช่น้องมินนี่นะน้องมันนี่เนอะ บอได้แกไปเขียนนะน้องมินนี่ว่ะบ่ได้เบิ่งเนาะ
ติ้งว่าได้บ่เลยได้สาม
หาก็ได้
หมาย
มากินแล้วก็หาก็พอ
หาว่าได้บ่เลย
เดี๋ยว
ทำทายคลิปกับป้าอย่างแรกป้าอยากไปพี่น้องเอ้ยจากแนวเสือลูกสาวยาย
นั่งพักกันนี้
ผักไม่ใช่
นี่ครับ
ผ้าผ้าอะไรกับผ้าอยากไปว่าจะสิไปใส่บ่ฮึก็คือฟ้าเอาแต่บ่ฮึอุ้ยใส่ทางมังหน้าใส่ทางมักเลนตามสุกไม่แต่แนว
เออใส่รสมันยังแซ่บ ไม่ต้องใส่สมหลายอย่างคันมีมะกอกก็ใส่มะกอก นำเข้าไปอีกแห้งกระแซ่บ
เอาหล่ะไป
ไอ้ยา
เบิ่งเอื่อยมามามา
ไอ้ยายา
มาพอมาแม่สิแกะไข่หรือว่าไผอยากเลยแกะบ่
โอ้ย
เมียนให้ลุงกี้นี่แบบไม่หั่นเบิ่งมันคนละ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
มักคนละมักมันเหมือนเป็น
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
มันเป็นยังไง
จะ
ของลุงกี้นี่จะมีรสชาติกว่า
อย่าเฮ็ด
จะ
ซี่เดี๋ยวเริ่มมาดิ้ง
โอ้ย
แนวได้ย่างคะหนูจะไปสวดสิกันเลย
ปวดนะ
ตำกุ้งเด้บ่ได้
แล้วแล้ว
ให้ข้านปรุงก่อนตามรถเลยรถนี้
ตื่นมาเนี่ยจะต้องปากเจียวหวาน
ยัดแนวได้กับบเต็มยัดแนวได้กับบเต็ม
น้องท้องเจียวหวานนะ ต้องเถื่อมือหนึ่งช่องเถื่อสามเถื่อหน่อยเอื้อยตื่นมาคิดหาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย
โอ้มือละสามสี่รอบ
กินยังมื้อนี้กินยังมื้ออื่น
มาดิ้ง
เช็ดเลยพี่น้องเมนูเฮาโอ้เก่งเก่งเก่งลูกสาวหล่ะข่อยเอ้ยน้องนางเฮียงเจ้าเอื้อยไปใช้
ย่ออีหนู
โยโอ้ยไม่จี้ไปใช้เบิดแล้วอีน้องมันจักมันเห่าอย่างไรจักมันเห็นยัง
เห็นกูกะเห่าหึมันเข้ามาเอาปลาน่ะบ่ไปเห่าสันดานหมาน่ะ
มาเด้อพี่น้อง
มันจะห้าวจะห้าวบนนี้หรือเปล่า
ช่วงไอ้เข้มมาไข่ไข่อยู่วะ
น้อยผิด
เยืองที่สระเราแล้ววะ
จะมีตรงนั้นไหมจ๊ะ
ไปไม่ดิ้ง
เห็นไหมอยู่
เห็นเห็นแต่ตา
จงมุมลาบอกงาน
เว้นหลัง
อ่ะเบิ่งดูลูกเบิ่งให้แม่แน่
เห็นหลัง หลัง
ยาวดิ
อย่าไปอีก
บริษัทเจอแขนยาว
อืมก็ไปฮะ
สบายดีท่านผู้ชม
เอา
<coughs> หนาวกับบ่มีผู้ชายดอกเด้อค่ะ
หัวกาตายไปแล้ว
เอาไปลูกคุณหาไปหาใช่เอ้ย
ผัวว่าสิมาวันศุกร์
ว่าจะนั่งกันบ่
ซุกหนา <laughs> ซุกนี่ก็จะไปมาแล้ว
จุกหนา
เลยซุกมาแล้วค่ะ
อืม
จุกหนาคืออยู่ในเอ้ย
จนถึงทิศแล้ว อืม ซุกหนานะสนิท
อิ่มแล้วมันจริง อิ่มแล้ว
กินข้าวด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
เอาได้เตือนเอ๋ย
อืม
อืมไข่สด
สดอันนี้แห้งสดแห้งดี อ่ะ
อืมมากันจับ
ลำบุญน่ะเขาคือบ่ขายตำบักหุ่งบ่ <coughs> บ่ค่อยมีเนาะ
ๆโอเค
บ้านนี้เอื้อยที่ขาย เห็นเราขายตลอดแก
ขาย
กับผัว
งานลำไส้
เออบ้านอุดมใส่ ลืมในบ้านอาจารย์
งานจานอะไรกินก็ไม่จานกินน้ำลำไส้ มันเป็นน้องแต่
บ้านหน่อยเนาะ อืมมันพี่อันนี้บอกห้องกว่า อืม
อืมความใจ
อ่าไม่กี่ขวบ เสียสองคืนเลย นัว กินน้ำไว้แท้ พระเจ้าขึ้นหานเลย
เข้าไปดื้อไม่จริงจับนะ
ขึ้นมาขึ้นกว่า
พาเขาไป
ไปกับลุงเลย
หนาวค่ะ
นะ
ไปจะได้ไปลูกเออเออไม่ได้ไป
ไปกับบ้านก่อนผู้ชายจะบาทสองบาทจะมา
ประดามมาเป็นผู้สาวแล้วก็ไปหาผู้บ่าว เอาใครบ้าง
เสียงไพ่ห้องคืออะไรเรืออะไรเหลือทำไม
นั่นบอก
เราเมื่อคืนนี่
อันนี้วันที่เธอได้ใส่แยะ
ไป
ห่างกันนี่
ที่สองสาม
อืม แม่นแพนสิมาเมื่อใดเดี๋ยวนี้
ที่จะสามมันแหละ มาแล้วก็เซิร์นแล้วบ่คะคุณอาค่ะ
อันสมเขาบอกเลยเนาะ เมื่อเรามาใหม่หรือเปล่า หนาวแห้งเนาะ น้องว่ามันยังคนจีน
เอาคักเอาแน่ เอาปลากันนะโว้ย
เรือสาบ
กูจะไปจวดมันตอนมาเอาเด้เนาะ กูเลยอุตส่าห์ให้กำลังใจตัวเองว่าอื้อ มันอาจสิลบอย่าว่ามันหนาวเด้เพราะมันลมเนาะ มันอยู่พืชนะอืม
ได้แล้ว
หัวอาหารก็ซื้อมาเกลือเป็นเท่าไร
โอ้ยโอ้ย
รวมทั้งปลาทั้งรวมอาหารน่ะโอ้ยหลายพันบาท พี่สิมาบ่ปล่อยแล้ว บ่ปล่อยไว้ให้พวกมันกินละ
คือเอาไปขายมันไป ฮะมาทีนี้ข่าวมา
แค่จะไปซื้อใส่บอก
โอ้ เนี่ย
ผู้ใดเนาะอันลาบอันซื้อของโจรนี่เนาะ
เพื่อนเขาก็เอาไปลงน้องเขา อ๋อไผ่นม
น้องข้าวโพดฉันว่าไป
เอาโพดเอาโพ เอาจนบ่ให้อัน เอาจนบ่ไหวให้เฮากินนำแหน่
เพชรหมดแล้ว
ตัวเฮ็ดบ่จ้ะ อืมน่า
ของข่อย
เจ้าผู้ใหญ่เหรอ
ลงได้ยังของข่อย
อืม
นี่ข่อย
อืม
เบิ่งแต่น้องพออีมินบ่เคยมีคนมาสอดอะไรจ้ะปียังมีคนสอดย้อนคนบ่ได้อยู่เป็นปี
พ่อชินมือเปิดไฟ
แค่แม่นกูไปเห็นมันตอนกำลังเอาอยู่ในน้ำกูอยากกูโดดลงไปตีอยู่ในน้ำอยู่ อืม ซ้ำหมุนปุยค่าน้ำโดด
จับทางวีเลยบ่
มันโอ้ย งานมันแสนวอร์มพัติมา
ใส่ยังกระยาแล้ว
แต่ยังมาสร้างกูได้ตีจากบ้านกูก็พอใจดอก
คันจับหยิกน้ำ
เออ
ยางก็ตาย
จุ่มหัวมันลงอ่ะมาแล้ว
ประตูนี่มาเปิดหน่อยเด้อ
มันก็ใกล้เขา
มาเปิดเปิดอ่าง
ดึงเขามาไว้เรื่องคัน
แล้วนั่นก็เห่านะอีนม เห่าลูก
กูสิกุมตีมันอยู่ค่าน้ำอยู่เอ้ย อืม
อุ้ยอาหนูลืมอ่ะนะซองอะตอนนะ มันหมายเลยบ่ ไปเบิ่งก่อน